สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ทำอะไรอยู่ขอโทษนะเมื่อกี้เข้ามาไลฟ์แล้วก็ต้องปิด ปิดไปเพราะว่าพอดีนึกได้ว่าลืมอัปโหลดคลิปที่ไปถ่ายมาฝากเพื่อนๆน่ะ อ่าเช็คเทปแล้วได้ยินแล้ว ขอบคุณที่กำลังชมไลฟ์ real time หรือว่าจะมาชมย้อนหลังก็ยินดีนะทั้งเพจรับเหมาออกแบบตกแต่งไอ้รู้ทันรับงานรับเหมาออกแบบตกแต่งภายในตกแต่งบ้านนะหรือว่าเพจรู้ทันรับเหมา แล้วก็จาก YouTube Live ด้วยคือทำไมว่าทำไมชื่อเพจมันหลายช่องจังคือตอนสมัยที่ทำ Facebook เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วสร้างช่องเพจอะแล้วไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเพจได้ไง พี่โอก็ ไม่มีข้อมูลในตอนนั้นก็เลย แก้ไม่ได้สักทีก็เลยเปิดเพจใหม่ก็เลยกลายเป็นสองเพจแต่ไม่เป็นไรนะไม่ว่าเพื่อนๆจะตามเพจไหนพี่โอจะเอาแบ่งปันข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากเพื่อนๆถ้าเรื่องตกแต่งบ้านกูรูให้นึกถึงพี่โอ นะตกแต่งภายในนะเพราะว่าพี่โออยู่ในวงการนี้มายี่สิบปีแล้วก็ทำรับเหมาเอง ยินดีที่จะแบ่งปัน ส่วนเพจ All About Passion เป็นเพจที่เกิดจากแรงบันดาลใจที่อยากจะให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในวิชาชีพใดๆก็ตามเพื่อนๆสามารถสำเร็จได้ด้วยวิธีทางลัดคือ mindset อันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับ mindset แนวคิด อะไรหลายๆอย่างการใช้ใช้ชีวิตจะอยู่อีกช่องหนึ่งนะฝากติดตามทั้งสองช่องเลย อ่าเข้าเรื่องเลย วันนี้หัวข้อก็คือสามเทคนิคง่ายในการเลือกก๊อกน้ำจะมาดูย้อนหลังก็ยินดีนะ ก็ขอโทษทีเมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้วแล้วก็ออกจากหน้าเพจไปเพราะว่ายังไม่ได้อัปโหลดวิดีโอที่ไปถ่ายคลิปมาอยากให้เพื่อนๆได้ดู อันดับแรกเลยนะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นมัณฑนากรแค่เพื่อนๆมี taste เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำรับเหมาแค่เพื่อนๆมี taste และเพื่อนๆมีตังค์ในกระเป๋าอยากจะซื้อก๊อก ก๊อกเนี่ยนะที่จะใช้ในห้อง เอ่อแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะก๊อกเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น ที่ใช้กับในห้องนอนไม่ใช่ห้องนอนพูดผิดในห้องน้ำมันก็จะมีก๊อกที่เป็นใช้ในห้องน้ำกับ ห้องรับประทานอาหารกับก๊อกสนาม ก็ไม่เหมือนกัน คือว่าง่ายๆเนี่ยก๊อกเนี่ยเป็นเรื่องรายละเอียดที่ มันลึกซึ้ง ถ้าเพื่อนๆเป็นคนช่างสังเกตวิธีการที่หนึ่งเลยพี่โอเข้าเรื่องเลยไม่ให้เสียเวลาเพื่อนๆนะ เวลาที่เพื่อนๆไปเดินห้างสรรพสินค้าเวลาที่เพื่อนๆมีโอกาสได้ไปดูก๊อก ที่เขาขายตามโฮมโปรหรือบุญถาวรหรือจะเป็นดูโฮมหรืออะไรร้าน โชห่วยที่ขายก๊อกน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็นคลองถมอะไรก็แล้วแต่คุณภาพของก๊อกก็ต่างกันอยู่ที่สนนราคานอกจากจะสนนราคาในการตัดสินใจในการเลือกของเพื่อนๆแล้วนะ ฟังก์ชันในการใช้งานของก๊อกองศาของหัวโค้งของก๊อก ระยะห่างของก๊อกที่ใช้ ที่ยื่นหัวออกไป สั้นสูงตื้นไม่เหมือนกันเลยมีความแตกต่างกันมากมายก๊อกใช้ใน ห้องครัวก็แบบหนึ่ง ก๊อกใช้ในห้องน้ำก็แบบหนึ่งก๊อกใช้ห้องน้ำสาธารณะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาล โรงแรมก็อีกอย่างหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เพื่อนๆนะ เป็นสายงานที่สนใจการออกแบบนะยินดีที่จะมาติดตามพี่โอนะ ต้องเป็นคนช่างสังเกตข้อที่หนึ่งในการเลือกก๊อกคุณต้องช่างสังเกต คุณไปดูก๊อก คุณอย่าเพิ่งเริ่มซื้อเลยเพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วใช้ไม่ดีเนี่ยเวลาล้างมือล้างอะไรน้ำกระเซ็นเนี่ยเดี๋ยวลงไปดูคลิปนะคลิปอันที่หนึ่งนะพี่โอให้ดูคลิปเลยละกันโชว์คลิปเลยนะ
ลักษณะก๊อกที่ล้างแล้วไม่ค่อยโอเวลาเราล้างเนี่ย
อาจจะไม่เห็นหน้าพี่โอแป๊บ
น้ำมันจะคือระยะตรงเนี้ยมันใกล้กันเกินไป ทำให้การล้างมือเนี่ยน้ำกระจายทำความสะอาดยาก
เห็นไหมเพื่อนๆเห็นชัดไหมอ่ะอีกรอบนะอีกรอบนึง
ลักษณะก๊อกที่ล้างแล้วไม่ค่อยโอเวลาเราล้างเนี่ย น้ำมันจะคือระยะตรงเนี้ยมันใกล้กันเกินไป ทำให้การล้างมือเนี่ยน้ำกระจายทำความสะอาดยาก
เพื่อนๆได้เห็นหรือเปล่า คือระยะองศาความห่างของก๊อกเนี่ยกับก๊อกที่อยู่ใต้ใต้ซิงค์ซิงค์ มันเป็นแบบซิงค์อ่างลักษณะฝังลงไปใต้ท็อปอีกทีนึงอะ ก๊อกประเภทเดียวกันที่ใช้ในที่สาธารณะนี่พี่พี่โอแอบไปถ่ายคลิป ในห้องน้ำ หญิงนะ สาธารณะสถานที่แห่งหนึ่งแต่ภาพรวมของการตกแต่งเขาว่าถือว่า ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะเดี๋ยวพี่โอให้ดูคลิปที่สองนะภาพรวมนะเดี๋ยวจะดูว่ามันแชร์ สกรีนให้เต็มหน้าได้ไหมนะอาจจะเป็นเพราะว่าถ่ายใน
Case study
อ่า นี่ก็เป็นคลิปที่สองนะที่ให้ดูภาพรวมเขาก็มีตกแต่งไฟ ด้านหลังของกระจกจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ประเด็นคือ ก๊อกเนี่ยนะ ถ้าเราไปตามที่สถานต่างๆเราต้องสังเกตว่าอย่าเพียงแต่แค่ล้างมือล้างหน้านะบางทีเข้าไปนี่ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นอาจจะไม่ต้องสังเกตทุกครั้งก็ได้ถ้าสมมติช่วงนั้นคุณกำลังแต่งบ้าน หรือคุณกำลังจะเลือกก๊อกแม้กระทั่งมัณฑนากรหรือหรือนักออกแบบยังพลาดได้เลยเพื่อนๆ พอพลาดแล้วเนี่ยสเปคไปแล้วของสเปคไปในรายการแล้วไปพลาดแล้วไป ผิดพลาดแล้วมันคืนไม่ได้นะมันออเดอร์ซื้อไปแล้วอ่ะฝ่ายจัดซื้อก็ซื้อไปแล้วจะมาเปลี่ยนรุ่นก็ไม่ได้เหมือนอย่างที่เราเห็นในคลิปนั่นน่ะ คือคนที่สเปคก็คือมัณฑนากรหรือไม่ก็สถาปนิกที่ดูแลพื้นที่เนี้ยหรือไม่ก็ผู้รับเหมาเนี่ย ขาดการสังเกต ขาดประสบการณ์ ก็จะเจอก๊อกแบบนี้ที่เวลาล้างแล้วเกิดสร้างปัญหาให้แม่บ้านต้องมานั่งเช็ดท็อปเนี่ย เราฝังอ่างไว้ใช่ไหมหินอยู่ข้างบนก๊อกลักษณะนี้เหมาะกับเลือกใช้กับอ่างลอยเดี๋ยวเราไปดูภาพลักษณะก๊อกเดียวกันแต่เอามาใช้กับอ่างลอยนี่ยังไม่จบข้อที่หนึ่งนะต้องเป็นคนช่างสังเกตอ่ะดูคลิปที่
ก๊อกประเภทความสูงประมาณนี้เหมาะกับอ่างลอย จะไม่ค่อยเลอะบริเวณนี้ บางครั้งการเลือกอ่างก็มีผลกับ การใช้ผลิตภัณฑ์นะเพื่อนๆนะ
น่ะเห็นไหมเพื่อนๆ ถ้าดูไม่ทันไปดูย้อนนะพอดีว่าภาพพี่โอถ่ายมาแนวตั้งอะนะ มันเลยไม่เต็มจอนะต้องขอโทษทีเดี๋ยวครั้งหน้าจะปรับปรุงถ่ายให้ดีกว่านี้เป็นแนวนอนเพราะว่าตอนไลฟ์เราเป็นนอนแนวนอนเมื่อพอดีถ่ายเองแล้วอีกมือข้างนึงก็ล้างไปด้วยอะไรเงี้ยพยายามที่จะแบ่งปันเพื่อนๆก๊อกลักษณะที่เมื่อกี้พี่จับให้ดูเนี่ยที่ถ่ายคลิปมาเนี่ยไม่เหมาะกับ อ่างที่ฝังใต้ซิงค์และมีท็อปหินไม่ว่าจะเป็นหินอ่อนเทียมหินแกรนิต หรือจะเป็น อะไรอ่ะ กระเบื้องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะฝังลักษณะองศาของก๊อกที่พี่โอบอกอ่ะอันนี้อยู่ที่ Public Area โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เนี่ยเป็นการพลาดมากเลยในการเลือกใช้ก๊อก เพราะว่าก๊อกตัวนี้เหมาะกับอ่างลอยในห้องที่พี่โอถ่ายมาดูอีกทีอ่างลอยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ
ก๊อกประเภทความสูงประมาณนี้เหมาะกับอ่างลอย จะไม่ค่อยเลอะบริเวณนี้ บางครั้งการเลือกอ่างก็มีผลกับ การใช้ผลิตภัณฑ์นะเพื่อนๆนะ
อ่ะน่าเพื่อนๆก๊อกตัวเดียวกัน ไม่เหมาะกับอ่างรุ่นฝัง เหมาะกับอ่างลอยแล้วเราจะรู้ได้ไงบางครั้งเราเข้าไปที่แผนกต่างๆมันน้องจะมีน้อง พี ซี หลายคนมากที่มาแนะนำเขาไม่ใช่ผู้ใช้งานจริงบางคนก็แนะนำถูกบางคนก็แนะนำพลาด อ่างบางอ่าง ถ้าองศาระยะ การเทน้ำลงไม่พอดีสะดืออ่างอะน้ำไปขังลงสะดืออ่าง ก็เจอมาแล้วเสียก๊อกไอ้เสียอ่างไปฟรีๆก็ต้องทนใช้กันไป ถ้าเพื่อนๆอยากจะละเอียดมากกว่านี้เพื่อนๆต้องใช้จริงแล้วต้องลองใช้ถ้าซื้อมาผิดก็ถือว่าเป็นครูนะเป็นแต่เพื่อนๆจะไม่พลาดถ้าเพื่อนๆตามเพจรู้ทันรับเหมานะกับพี่โอนะพี่โออยู่ในอาชีพนี้ มากกว่ายี่สิบปีบอกให้เลยชีวิตตอนนี้ก็ครึ่งร้อยแล้วครึ่งศตวรรษแล้วนะแต่ว่าอยากจะแบ่งปันแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเสียตังค์ฟรีไปซื้อก๊อกที่มันไม่ใช่ข้อที่สอง ข้อที่หนึ่งคุณต้องเป็นคนช่างสังเกตไปที่ไหนอะดูไว้ก่อนเลยอุ้ยก๊อกแบบนี้อืเดี๋ยวครั้งหน้าฉันจะเอาไว้ใช้ที่นี่ที่นี่ ยังไม่พูดถึงรูปแบบนะว่าสวยไม่สวยนะข้างในลักษณะเป็นวาล์วแบบก๊อกผสมก๊อกผสมหรือเป็นก๊อก เอ่อไม่ผสมใช้อย่างเดียวก๊อกผสมที่เขาฝังท่อน้ำน้ำร้อนมาแล้วก็อีกแบบหนึ่งก๊อกไม่เกี่ยวกับใช้กับการก๊อกผสมก็อีกแบบหนึ่งไปย้อนดูคลิปได้นะ ในเอ่อ YouTube นะพี่โอตัดคลิปไว้เลือกการเลือกก๊อกเนี่ยเยอะมากเลยใน YouTube นะติดตามใน YouTube ชื่อว่ารู้ทันรับเหมานะ ถ้าจำไม่ผิดนะมีโอปันนันด้วยอ่ะอ่ะข้อที่สอง จะเลือกยังไงก๊อก เลือกให้คุณสมบัติ ที่ เหมาะสมก็คือ ระยะองศา กับอ่างจะต้องสัมพันธ์กันก่อนที่จะไปเลือกก๊อกถ้าสมมุติบ้านเพื่อนๆมีอ่างอยู่แล้วเพื่อนๆจะไปซื้อก๊อกตัวใหม่เพื่อนๆเอาก๊อกตัวเก่า ถ่ายรูปไปถ้าแกะไม่ได้หรือมันไม่พังแล้วเราอยากจะไม่ได้อยากเปลี่ยนนะเอาตัวเก่าเป็นวัดวัดเลยเอาองศาวัดเอาตลับเมตรวัดถ้าเพื่อนๆเป็นสายสเก็ตสเก็ตวาดรูปเป็นวาดรูป ถ่ายรูปวาดรูปแล้วก็วัดระยะห่าง ของคอก๊อกที่มันลงไปที่อ่างอะนะระยะห่างเท่าไหร่ถ้าก๊อกตัวเดิมมันดีอยู่แล้วต้องเลือกก๊อกตัวใหม่ให้ใกล้เคียงกับตัวเดิมรูปแบบหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปทั้งนี้อยู่ที่เทสของเพื่อนๆละ แล้วก็ ถ้ามันไม่มีในสมองเลยคือเราไม่ได้จ้างมัณฑนากรออกแบบไม่ได้จ้างผู้รับเหมามืออาชีพมาช่วยดูเราไปเลือกเองเนี่ยเราต้องดูหลายๆตอนหลายๆชุดแล้วก็ลองถามเด็กที่ พี ซี แต่ก็ยังเชื่อไม่ได้ทั้งหมดก็ต้องกลับมาทำการบ้านดูก่อนว่าอันไหนเหมาะกับเรา อ่างอันนี้เหมาะกับก๊อกตัวนี้ไหมถามเด็กให้รู้เรื่องถ้าไม่รู้ก็จะจะ inbox มาถามพี่โอพี่โอก็ดีๆนะถ้าพี่โอมีเวลาพี่โอจะตอบให้เลยแต่ถ้า ไม่มีเวลาก็จะตอบเป็นแบบไลฟ์ผ่าน Facebook เนี่ยเพื่อนเพื่อนๆจะไม่พลาดข่าวสารดีๆอ่านวิธีการก็คือข้อที่สองก็คือเอาเอาเอาถ่ายภาพอันเก่านะก๊อกอันเก่าแล้วก็วัดระยะหรือถ้าไม่มีก็ ไปดูที่โฮมโปรบุญถาวรนะ แล้วก็เลือกได้เลยแต่ถ้าไม่มั่นใจไปหาเซลล์ที่ชื่อปุ๋มนะที่บุญถาวรเขาเก่งมากพี่โอแนะนำน้องคนนี้ไม่ได้มีได้ส่วนได้ส่วนเสียนะแต่เขาขยันและทำงานบุญถาวรมาสาขารัชดามานานมากแล้วพี่โอแนะนำชื่อน้องปุ๋มรู้สึกจะอยู่ชั้นสองตรงแผนกคอตโต้อะ กระเบื้องคอตโต้ไปถามดูอะคนจะรู้จักเขาเยอะเขาจะมี เขาจะฉลาดในเรื่องการ แนะนำเราอ่านะอ่าข้อที่สามก็คือ สนนราคาที่เพื่อนๆจะซื้อมาใช้ก็มีผลในการเลือกเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโอ้โห ไปดูแล้ว ก๊อก ตัวเป็นหมื่นก็มีเพื่อนๆ ขอโทษนะ ตัวเป็นแสนก็มีนะก๊อกอะแพงๆอะมีหมด มีทุกอย่าง ก็มีหลากหลาย เราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับอ่างของเรา สมมุติอ่างเราซื้อมาสักสี่ห้าพันหมื่นกว่า เออเราก๊อกเราอาจจะเหลือ ราคาใกล้เคียงกับอ่างไหม แล้ว รูปแบบของอ่างเราเป็น freeform เป็นเหมือนดอกบัว ก๊อกมันควรจะมีความโค้งให้สวยงามเข้ากับรูปแบบเราไหม ใช่ไหมอันนี้ก็อยู่ที่สนนราคาเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆ แล้วก็ taste ที่เพื่อนๆมีเลยนะ พี่โอเชื่อว่าสามเทคนิคที่พี่โอให้ไปไม่มีหรอกในโรงเรียนไม่เคยสอน อันนี้ประสบการณ์ล้วนๆนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ ทวนนะข้อที่หนึ่ง หัดสังเกตจากข้างนอก บางครั้งเราไปดูห้องตัวอย่างที่เขาติดไว้ที่เขาโชว์อ่ะไม่ได้หมายความว่ามันจะใช้ได้ดีนะบางทีคอสูงเกินไปล้างมาโหน้ำนี่กระเด็นออกไปนอกพื้นที่เลยอะ บางทีไม่ได้เกี่ยวกับก๊อกบางทีข้อจำกัดของอ่างมันสองอย่างผสมกันต้องเป็นคนช่างสังเกตข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง เอาก๊อกอันเก่าที่เรามีอยู่ถ่ายรูปไปถ้ามันดีอยู่แล้ว ก็เอาไปเทียบกับตัวใหม่แต่ถ้าไม่มีไปดูว่า ข้อจำกัดอันเก่ามันไม่ดียังไงเช่นล้างแล้วน้ำกระเด็นเรารู้ละคอมันสูงไปน้ำกระเด็นถ้ามันหดต่ำลงมาน้ำจะไม่กระเด็นพี่โอก็บอกไม่ได้เพราะว่าไม่เห็นหน้างานนะแต่ว่าก็เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆมีข้อมูลในสมองที่จะไปเลือกก๊อกได้ง่ายขึ้นพูดง่ายว่ามีข้อมูลมี information นะและที่เหลือ knowledge ของเพื่อนๆละเพื่อนจะไปเลือกเองละข้อที่สามที่พี่โอแนะนำไปก็คือเงินในกระเป๋ากับคุณสมบัติของก๊อกกับอ่างมันสัมพันธ์กันไหมนะพี่โอเชื่อว่าสามเทคนิคนี้เพื่อนๆ จะนำไปเลือกก๊อกได้ อย่าง ถูกใจแล้วก็เกิดประโยชน์ คุ้มเงินที่เพื่อนๆจ่าย โอเคแล้วเจอกันในคลิปและไลฟ์ถัดไปฝากเพจถ้าคิดว่า ดีนะอยากจะเรียนรู้เรื่องการตกแต่งบ้านข้อมูลข่าวสารหน้างานพี่โอจะถ่ายหน้างานอีกสามไซต์งานที่พี่โอกำลัง จะไปลงอะนะแล้วก็จะถ่ายไซต์งานแต่ละที่เอามาให้ดูเป็นไซต์งานเพื่อนบ้านของเราบ้าง เพื่อที่จะเอาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆหรือถ้าพี่โอไปเจออะไรที่ไหนดีๆ พี่โอก็จะถ่ายคลิปมานะแล้วก็ ขอ ให้ฝากกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะ All About Passion เรื่องการใช้ชีวิตนะเพื่อนๆเรื่อง Mindset นะส่วนเพจรู้ทันรับเหมาหรือจะเป็นตามอยู่แล้วรู้ทันรับเหมาออกแบบตกแต่งภายในก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเพื่อนๆจะไม่ พลาดข้อมูลข่าวสารอ้อแล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยทั้งสองอันเลยแล้วเจอกันในไลฟ์และคลิปถัดไปสวัสดีครับสวัสดีครับ